คุ้มมากประหยัดไปเป็นล้านเลยนะคะ แล้วก็ BSI เหลือไปยาวๆเลยไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ รถสวยใหม่กริบสุดๆ เปิดเครื่องยนต์ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ของใหม่กริบกริบมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo นะคะ สองพัน ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าด้วยกันนะ วิ่งได้ทั้งเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ประหยัดสุดๆอีกด้วยค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆค่ะ ดูพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย Multifunction ค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยสามก้าน มีสัญลักษณ์ M Sport แบบนี้ด้วยนะคะ มาตรวัดเป็นดิจิตอลค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment ที่สามารถทัชสกรีนได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ได้ ครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะอยู่กับนันชูค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนันชูก็อยู่ที่ Benz Motor Mall นี่เองนะคะ ทุกคนสามารถเดินทางมาชมรถสวยๆที่นี่ได้ทุกวันเลยนะคะ ก็อยู่บริเวณถนนรัชดาภิเษกค่ะ ตรงข้ามกับศาลอาญานะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งคันจะมาแนะนำนะคะ บอกเลยว่าสวยมากเป็นรุ่นท็อปที่สุดเลยค่ะ กับ bmw X สาม xDrive M Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าจดในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ คันนี้สวยมากวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้ BSI เหลือยาวๆเลยค่ะ ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มชมความสวยงามจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่าตรงโครเมียมเนี่ยสวยมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโครเมียม Active Kidney Grille นะคะ ซึ่งเขาจะมีการเปิดปิดได้อัตโนมัติอีกด้วยเวลาเครื่องทำงานนะคะ ก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดี แถมตอนปิดเนี่ยก็ยังสามารถช่วยป้องกันแมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆ ไม่ให้เข้าไปรบกวนในตัวเครื่องอีกด้วยค่ะ ถัดกันมาที่ด้านข้างนิดนึงนะคะ ตรงด้านนี้เลยค่ะ เป็นล้อ Mac M Sport นะคะ ขอบ สิบเก้า นิ้วด้วยกัน ลาย Double Spoke ค่ะ เนื่องจากว่านะคะตรงนี้เนี่ยอยู่ในแพ็คของ M Sport นะคะ เราก็จะได้คิ้วนะคะของกระจกนะคะที่เป็นสีดำเข้ากันกับตัวรถได้เป็นอย่างดีมากๆเลย รวมไปถึงแหลกหลังคาด้านบนที่เป็นสีดำแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนันชูพาไปดูด้านหลังกันค่ะสำหรับช่วงด้านท้ายรถเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่อยู่ในชุดของ M Sport นะคะ ก็จะมีตัว Diffuser ค่ะ มีท่อคู่นะคะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ เปิดมาด้านในปุ๊บนะคะ จะพบกับห้องเก็บสัมภาระที่โหใหญ่มากๆเลยนะคะ สามารถจุของได้เยอะมากๆ แล้วยังสามารถแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ระหว่างห้องโดยสารนะคะ กับที่เก็บสัมภาระได้แบบนี้อีกด้วยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสัดเป็นส่วนมากเลยนะคะ แล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้ได้อีกด้วย หรือบอกอีกนะคะสำหรับไฟด้านท้ายรถนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะแนนชูก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารแล้วค่ะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆ แล้วก็รู้สึกปลอดโปร่งมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีหลังคา panoramic roof แบบนี้ด้วยนะคะ ที่สามารถเปิดได้ไปจนถึงห้องผู้โดยสารตอนหลังเลย ก็ช่วยทำให้ห้องโดยสารนี้โอ้โหแบบใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ภายในเนี่ยก็จะมีความตกแต่งด้วยความสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น trim ภายในหรือยังไงก็ตามนะคะ ที่ตกแต่งด้วยอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากๆอ่ะมาที่พวงมาลัยนิดนึงนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะคะก็จะเป็น multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ M Sport แบบนี้อีกด้วยค่ะ เป็นพวงมาลัย Paddle Shift อีกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับมาตรวัดด้านหน้าเนี่ยก็เป็นจอดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แล้วก็มีหน้าจอตรงนี้นะคะที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ควบคุมด้วยระบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo สองพัน ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด Speed Steptronic นะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะของ bmw ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะในห้องโดยสารตอนหลังนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Leg Room นะคะที่มีพื้นที่แบบนั่งสบายๆพอสมควรเลย แล้วก็นะคะยังมีช่วงของ Head Room เนี่ยนะคะที่ดูไม่อึดอัดจนเกินไป และนะคะตรงนี้เนี่ยหลังคา Panoramic Roof นะคะช่วยทำให้ห้องโดยสารปลอดโปร่งมากๆ เวลาขับออกไปต่างจังหวัดหรือยังไงแบบนี้นะคะ เราก็สามารถชมความสวยงามของธรรมชาติ หรือว่าบรรยากาศเมืองได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ตรงแถวด้านนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้มี ISOFIX มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโดยสารกันสองคนแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถดึงตรงนี้ลงมาได้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ เป็นที่วางแขนก็ได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวในชุดจะพับเบาะให้ดูนะคะ ว่าเวลาพับเก็บมาแล้วเนี่ย โอ้โห เราจะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกเยอะมากๆเลย หรือว่าใครเป็นสายแคมปิ้งแบบนี้นะคะ ก็สามารถแบบโอ้โห เป็นเตียงนอนได้อีกหนึ่งเตียงเลยทีเดียวค่ะ กว้างมากเลยนะคะคันนี้ และสำหรับใครนะคะที่สนใจรถยนต์ bmw X สาม xDrive M Sport คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ เพราะว่า BSI นะคะ เหลือยาวๆเลยไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้เลยนะคะ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น เจ้าของเดียวออกจากห้างอีกด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารับน้องไปอยู่กับคุณในวันนี้นะคะ ก็จะได้รับแพ็กเกจเคลือบแก้วฟรีไปอีกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าจะคลิกเข้ามาที่ลิงก์ที่แนบไว้ให้ก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะนันชูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ